สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้นะคะอาจารย์จูนก็จะพาทุกๆคนเนี่ยมาพบกับคอร์สที่ชื่อว่าสร้าง SME อย่างไรให้ทะยาน วงเล็บนิดนึงด้วยวิธีคิดแบบง่ายๆ เราเอาแบบง่ายๆไว้ก่อน ซับซ้อนขอเป็นคอร์สหน้านะคะ เมื่อเปิดภาพนี้ ทุกท่านเห็นอะไรในภาพนี้แล้วรู้สึกยังไง บ้านหนึ่งหลังกับสภาพแวดล้อมสิ่งแวดล้อมที่รู้สึกอบอุ่นเราลองจินตนาการนะคะว่าเราคือผู้ประกอบการกำลังจะออกมาสร้างบริษัท หรือเรามีบริษัทของเราแล้ว แต่เราอยากทำบริษัทให้เรามั่นคงมากขึ้น ยั่งยืนมากขึ้น เติบโตได้ดีขึ้น เราจะต้องเริ่มตั้งแต่อะไรบ้าง แน่นอนค่ะ ต้องเริ่มตั้งแต่รากฐานที่มั่นคง ไม่ว่าจะตั้งแต่ลงอิฐลงทรายลงหินลงดินลงปูน การก่อสร้างระหว่างตัวบ้านจนกระทั่งมีคนเข้ามาอยู่ จนกระทั่งเราสร้างสภาพแวดล้อม เพื่อให้เป็นบ้านในฝัน แน่นอนค่ะ เมื่อเราฝันแบบนี้ มันก็เป็นไปในทางเดียวกันกับที่เรากำลังจะสร้างบริษัท เพื่อให้บริษัทของเราเติบโต มีความอบอุ่น มีแต่คนอยากเข้ามาทำงานกับเรา บริษัทเรามีการเจริญเติบโตไปในทิศทางที่ดีขึ้นเรื่อยๆ แต่ ในทุกความสุข มันก็มักจะมีปัญหาและอุปสรรคเข้ามาอยู่เสมอ ในคอร์สนี้ทุกๆท่านก็จะได้เรียนรู้ไปด้วยนะคะว่าปัญหาอุปสรรคที่เข้ามาเนี่ย มันมีอะไรบ้างนะ แล้วเราจะจัดการกับมันยังไงดีนะคะ ซึ่งอันนี้ในคอร์สนี้เราก็จะพูดในเรื่องของที่เป็นสิ่งที่เรียบง่ายและทุกคนสามารถนำไปปฏิบัติได้เลย ล็อกประเด็น 5 ข้อใหญ่ ล็อก key สำคัญผนวกเข้าในคอร์สเดียว ซึ่งอันนี้จะมี 5 หลักเกณฑ์ใหญ่ๆ ที่เราจะมาพูดกันในคอร์สนี้นะคะ part แรกเลยคือเรื่องของ SWOT บริหารใจ part ที่ 2 ควักต้นทุนที่มีเลยค่ะ ต้นทุนที่มีคุณมีอะไรคุณควักออกมาให้หมดเลย part ที่ 3 โครงสร้างรากฐาน อย่างที่บอกในรูปไปตั้งแต่ตอนต้นนะคะ โครงสร้างรากฐานของเราเนี่ยแหละที่เป็นตัวสำคัญเลย part ที่ 4 สร้างจุดเปลี่ยนจากสิ่งเหล่านี้ เดี๋ยวเราไปดูกันข้างในนะคะว่าสร้างจุดเปลี่ยนจากสิ่งเหล่านี้เนี่ยเราสามารถจะมาสร้างยังไง แล้วเปลี่ยนยังไง แล้ว adapt ยังไง แล้วปรับยังไงได้บ้าง part ที่ 5 ค่ะ คุณเคยได้ยินคำนี้ไหมบัญชีเหมือนโรคมะเร็ง การเงินเหมือนโรคหัวใจ ซึ่งใน 5 ประเด็นข้อใหญ่นี้นะคะ เดี๋ยวเราจะทำการลงลึกไปในทีละ part ทีละ part แล้วก็จะยกตัวอย่างให้กับทุกท่านได้ฟังกัน เดี๋ยวเราจะเริ่มกันที่ part แรกเลยนะคะ part 1 ค่ะ SWOT การบริหารใจ อย่างแรกเลย เปิดใจ ทำใจพร้อมลุย เปิดใจคืออะไรคะ เราเปิดใจเราก่อน เรากำลังจะเปิดบริษัทละ เรากำลังจะเปิดขยายหรือทำอะไรก็ได้ สิ่งที่เราจะต้องตามมาคือทำใจนะกับสิ่งและผลลัพธ์ที่มันจะเกิดขึ้น แต่ถึงแม้อะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม ไม่ว่าจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จ เราต้องพร้อมที่จะลุยต่อ เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะลงมือทำโปรเจกต์ใดๆก็ตาม หรือเราเรียกว่าลงมือแบบทำสิ่งที่รู้สึกว่าออกจาก comfort zone ของเรา ชีวิตนี้ยังไม่เคยเป็นผู้ประกอบการเลย ชีวิตนี้ยังไม่เคยมีบริษัทเป็นของตัวเองเลย ชีวิตนี้เพิ่งเริ่มจะเปิดบริษัท เราเปิดบริษัทมาแล้วสักพักนึง เอ้ยมันยังมีปัญหาอยู่เลย เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องมั่นคงและมั่นใจมากที่สุดก็คือตัวเราเองแล้วก็ใจเราเอง ที่เราจะต้องดูแลให้ดีนะคะ ในภาพนี้นะคะ ทุกคนก็จะเห็นว่ามันเป็นภาพโครงสร้าง ซึ่งอาจารย์จูนเนี่ยได้แตกออกมาโดยใช้หลักการของ SWOT SWOT ที่เรารู้จักโดยปกติแล้วจะอยู่ในภาพของการที่เราเอา SWOT ไปทำแผนธุรกิจ แต่ครั้งนี้เราลองเอามาปรับและประยุกต์ใช้กับใจของเราดู SWOT ที่ทุกคนรู้จักก็จะถูกแบ่งเป็นปัจจัยภายในปัจจัยภายนอก ปัจจัยภายในในที่นี้อาจารย์ก็จะแยกเป็นตัวเรา ปัจจัยภายนอกเราก็จะบอกว่าเป็นรอบๆตัวเรา สิ่งที่อยู่รอบๆตัวเราทั้งหมดเลยคือปัจจัยภายนอก เราลองหันมามองตัวเราเองซึ่งเป็นปัจจัยภายใน อันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญ และเรียกว่าเป็นสิ่งสำคัญที่สุดเลยด้วยค่ะ ที่ผู้ประกอบการหลายๆคนหรือ SME ที่ประสบความสำเร็จเนี่ยเขามีตรงนี้ ทุกคนเคยได้ยินคำว่าโอกาสอยู่ในอากาศ แต่เรารู้ไหมว่าคำว่าโอกาสอยู่ในอากาศเนี่ยเราจะไปคว้ามันมาได้ยังไง การที่เราจะไปคว้ามันมานั่นคือ เมื่อโอกาสมันมา เราเองต้องพร้อมที่จะคว้านะคะ แต่ถ้าเราไม่พร้อมที่จะคว้า โอกาสที่มันมามันก็จะลอยผ่านเราไปเรื่อยๆ นั่นแปลว่าสิ่งนั้นมันก็ได้ผ่านเราไปแล้ว รวมถึงการที่เราจะเปิดหรือเป็นผู้ประกอบการด้วยเช่นกัน การจะประสบความสำเร็จการเจริญเติบโตอย่างยั่งยืนของบริษัท SME สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องคำนึงถึงเลยคือ โอกาสที่เราจะไม่ปล่อยให้มันผ่านไป ย้อนกลับมาที่ตัวเรา ตัวเราต้องตั้งเป้า ถามว่าตั้งเป้าในที่นี้เราตั้งเป้าอะไรคะ เราตั้งเป้า เราตั้งคอมมิชเมนต์กับตัวเราเองค่ะว่า เราตั้งใจจะทำเพื่อใคร เราตัดสินใจแล้วนะว่าเราจะออกมา เราจะทำอะไร ทำเพื่อใคร ทำเพื่ออะไร แล้วจะไปในทิศทางไหน เดี๋ยวเราจะลงลึกไปทีละอันนะคะ อันที่สองค่ะ ของตัวเราเอง เราต้องโปร่งใสกับตัวเราเองนะคะ คือมีธรรมาภิบาลในตัวเราเองด้วยเช่นกัน เพื่อสะท้อนภาพของความเป็นจริงในการทำธุรกิจ เราต้องตัดสินใจก่อนว่าเราพร้อมแล้วนะที่จะเปิดเผยทุกอย่าง เพราะเวลาที่เราทำธุรกิจอะค่ะ ถ้าเราเริ่มจากการหลบ เราจะจำไม่ได้เลยว่าเราหลบอะไรไว้บ้าง แต่ถ้าเราเปิดเราจะรู้ว่าเมื่อปัญหามันมาหรือมันมีเนี่ยเราจะแก้แล้วไปในทิศทางไหนได้บ้าง กำจัดจุดอ่อนค่ะ กำจัดจุดอ่อนในที่นี้ก็คือยอมรับการตัดสินใจหากผิดพลาดนั่นคือเราต้องพร้อมรับกับใจของเรา เราไม่ได้บอกว่าทุกการตัดสินใจของเราจะถูกเสมอไป แต่ทุกการตัดสินใจของเราก็ไม่ได้ผิดเสมอไปเช่นกัน เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะให้โอกาสใคร เราให้โอกาสตัวเราเองก่อน ในการที่จะยอมรับว่า เอ้ย การตัดสินใจครั้งนี้มันอาจจะไม่ได้ถูก แต่มันคือบทเรียนสำหรับเรา กำจัดจุดอ่อนอีกอันนึงค่ะ ท้อได้แต่อย่าถอย ท้อได้แต่อย่าถอยในที่นี้นะคะ ก็หมายถึงว่าสู้ยิบตาเลย เดี๋ยวเราก็จะไปลงลึกในอีกทีหนึ่งนะคะ ในหัวข้อนี้ รอบๆตัวเราค่ะ เป็นเรื่องของการทลายอุปสรรค ทลายอุปสรรคในที่นี้ก็คือ มักจะมีสิ่งเร้าเข้ามาจากภายนอก ไม่ว่าจะเป็นจากคนข้างนอก คนข้างข้าง เพื่อนร่วมงาน ทีมงาน คนที่เขาให้กำลังใจเรา เราก็เก็บเอามาเป็นพลัง แต่ถ้ามีพลังด้านลบเข้ามาล่ะ เราจะจัดการยังไง เราต้องเปลี่ยนตรงนี้ให้เป็นพลังบวกให้ได้ เราไม่สามารถไปบังคับคนอื่นได้ว่าให้เขาคิดหรือให้พูดกับเรายังไง แต่เราจะต้องใช้ความเข้มแข็งของเราที่เราตั้งมั่นไว้ตั้งแต่แรก ในการเอาชนะใจตัวเอง อันสุดท้ายค่ะคือการเพิ่มโอกาส เพิ่มโอกาสในที่นี้ในการบริหารใจก็คือกลุ่มคนที่เราอยู่ด้วย เราเลือกกลุ่มก่อนนะคะ ว่าเราอยากที่จะเป็นแบบไหน เราก็ไปอยู่กับกลุ่มคนแบบนั้น ถ้าเราอยากที่จะประสบความสำเร็จ เราก็ไปอ่านหนังสือคนที่เขาประสบความสำเร็จ เราก็ไปอยู่กับคนที่เขาประสบความสำเร็จ เราก็ไปคลุกคลีกับคนที่เขาประสบความสำเร็จ หรือกับคนที่เขามีความพยายามคิดบวก เพราะถ้าหากเราไปอยู่กับคนที่เป็นกลุ่มที่เขามีพลังทางด้านลบสูง เราก็จะติดพลังทางด้านนั้นมาด้วย แล้วในบางครั้งเนี่ยปัญหาเพียงแค่นิดเดียวเหมือนเส้นผมบังภูเขา ก็จะทำให้ผู้ประกอบการหลายท่านนะคะ อาจจะท้อถอยกันไปได้เลย แต่ในขณะเดียวกันปัญหาเดียวกัน แต่ถ้าเราอยู่กับกูรูหรือกลุ่มคนอีกกลุ่มนึงเนี่ยเราจะสามารถผ่านมันไปได้แบบง่ายมากๆเลย ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นภาพรวมของการบริหารใจ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปลงลึกกันอีกทีนึงในบทต่อไปนะคะ